เมียเอกรถไถเดินตามมือสอง สวัสดีจ้า วันนี้นะคะมีมานำเสนอหนึ่งคันค่ะ วันนี้เอาใจคนที่ชอบเครื่องเดิมๆโครงเดิมๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องคูโบต้า RT ร้อยค่ะ มาพร้อมกับโครงอยุธยาแทรกเตอร์ค่ะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆตัวรถนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่องเดิมๆทางร้านไม่ได้เปิดไม่ได้รื้อนะคะ เดี๋ยวช่างจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็พวกของเหลวต่างๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ให้พร้อมใช้งานค่ะ ส่วนตัวโครงนะคะมีสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง ใช้งานปกติทุกเกียร์ค่ะ ตัวโครงก็จะเป็นสภาพแบบอย่างนี้เลยนะคะ เดิมๆอย่างนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ ไม่มีรอยผุผุไม่มีรอยปะ ไม่มีรอยดามมานะคะ จะขาดตรงตำแหน่งอ่าป้ายตรงป้ายบอกเกียร์นะคะ เพราะว่ามันหักไปเนาะ ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเครื่องนะคะ ก็จะขาดตรงป้ายคันเร่งไปนะคะ ใครสนใจนะคะ เอาไปใช้งานคันนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวมารีวิวนะคะ เสียงติดเครื่องให้ฟังเสียงกัน แล้วก็เดี๋ยวเดินลองขับให้ดูนะคะ ว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พอจะถูกใจท่านไหนบ้างไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ กับคันนี้นะคะ RT หนึ่งร้อย นะคะ กับโครงอยุธยาแทรคเตอร์ค่ะ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ มีบริการจัดส่งค่ะ ไม่เกินร้อยโลไปกลับจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ ถ้าเกินก็มีค่าจัดส่งนะคะ มาดูรถทดลองขับนะคะ ลองติดเครื่องลองขับดูได้ค่ะ ที่บ้านทุ่งขุยใต้ ตำบลทุ่งขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาไม่ถูกปักหมุดใน Google Map นะคะ พิมพ์ว่าเมียเอกรถไถเดินตามมือสองค่ะ ใครชอบก็ใครชอบเครื่องเดิมๆ สเปคเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมโครงเดิมสเปคโรงงานนะคะ ก็มาดูได้ค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ค่ะ ถูกใจท่านไหนก็ติดต่อมาได้ค่ะ